This life ain't good enough.
เอ้ย
อีกแล้ว
ใครโดน
พี่อิ๋ว
ไอ้ยา เทแป้งก่อนเลย
ว่าทาตัวเองหรือว่าเรา
ต้องโดนแหละ
มันต้องมีทาตัวเองหนึ่งในเนี่ย
เอาแป้งมือมา อุ้มเยอะๆเลย
หน่วยสองเติม
เดี๋ยวรอซ้ำ
ไป อย่าไปแม่
หนึ่งถึงสี่เอ้ยสาม
เว้ยสามเลย
เนี่ยเตรียมโปะแล้วเตรียมโปะแล้ว
ยังไม่ได้เลือกเลย ซ้ำอย่างเดียว
อ่าสุดท้าย
จริงด้วย
ท็อป
ทาตัวเอง
นิสัยอ่ะ โอ้ยแต่ละคน
เอาทาตัวเองเร็วทาตัวเองเร็ว อะไรอะไรอ่ะ อะไร
ทาตัวไงทาตัวถูกแล้ว น่ากลัวที่สุด
โอ้ยเลยตาย
แทนที่จะให้อาบน้ำมาก่อนจะได้ปะแป้งแล้วเข้านอน
จริงเหรอ อย่างนั้นเลย
งั้นเดี๋ยวน้ำไปอาบน้ำ
ถูกแล้วเนี่ยอาบ
อย่างนี้แหละถูกแล้วจะได้อาบน้
ใครใครใครโดน
ำ
ข่าวเชียว เดี๋ยวแก้แค้นให้เดี๋ยวพี่โดนแก้แค้น
รอบแล้วด้วย
มากอ่ะ
เดี๋ยวโดนมากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนมากอ่ะ ให้โดนอ่ะ
พอเด้อ ตอนนี้ใครโดนได้น่าจะโชคดีอ่ะแป้งอ่ะ
เหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
สองอัน สองอัน
อีกอันหนึ่งมันไม่มีหลักฐาน
ไม่รีบเทแป้งเลย
แค้นกันอยู่ ตอนไหนอยู่นกหลอนแล้ว ตอนนี้ใครถือแป้งดีที่สุดอ่ะ หรือเปล่ามันจะมีทำเองเดียวหรือเปล่า
เอาแล้ว
มันจะมีแป้งผสมน้ำไหม
ไม่มีแล้วล่ะ
อีกอันหนึงมันต้องมีหลักฐานไงมันเลยลำบาก
ทำไมเพื่อนหน้าแก่วะ มีริ้วรอยด้วย
ไม่ได้น้ำ
เอายังไม่ทันได้เลือกเลยอ่ะ
เหลืออันเดียวอีกอันหนึ่งมันต้องมีหลักฐาน
อ๋อ คนที่อยู่ติด
ทาคนที่อยู่ถัดไปที่อยู่ติดกัน เฮ้ยลืมลืมเอาแป้งให้ ลืมเอาแป้งให้
คนเดียวนะเฮ้ยคนเดียวโอ้ย
เอาแล้วปาเลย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 
เล่นมา
เอาปาแป้ง
เด็กร้อนซ้
เข้าปาก เฮ้ยปากได้ไงเต็มตัวเลย ให้สักนิดเถอะ
ำมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่เกี่ยว
หน่อยนึง
เหลือใครรอดบ้างเหลือใครรอด
ตาย
บอล
เรียกอย่างเร็วเลยแน่จริงเลยพี่น้องได้ โดนแล้วมันน้ำตาใส่พี่
ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้โห คนรักพี่
ผมไม่ได้ทำอะไรนะ
แล้วแล้วเรื่องสถานที่เล่นได้ดีมากไม่มีน้ำอุ่นด้วยนะ
ยังไงก็ต้องสระผมเออแล้วผมไม่ถือว่า ไม่ต้องสระหรอกเนาะ
จะไม่สระผมแล้ว
เอาไปพรุ่งนี้ดูกันได้อะว่าใครอาบน้ำไม่อาบน้ำดูกันรู้อะ
เหลือใครบ้างนี่เหลือใครบ้าง
เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะพี่นก
จริงๆแล้วเหลือพี่ตีเพราะพี่ตี
พี่ตีโดนพี่ตีโดนไง
เหลือสี่คน
เหลือสี่คนเหรอ
พี่ยังเหลืออีกเหรอโดนขนาดนี้ยังโดนเหรอ
เฮ้ยไม่โดนพี่
พี่นกไม่ถือว่าโดน
ไม่ถือใช่ไหม
พี่นกเปื้อนแป้งตรงไหนอ่ะ
ใครใครทำอะไรแก
เมื่อกี้มีวิดีโอใช่ไหม
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้ว ตีตัดออกก่อนนะตัดออกก่อน
ยืนอยู่ตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลย
พี่นกจะเห็นเลยว่าใครทำอะไรเมื่อกี้
เอาเอาเลี้ยงแถวเลยใครใครยังรอดจะนับจำนวนผู้ทีมที่แพ้ทีมที่ชนะคนที่รอดเหลือผูกเชือก
หัว
เฮ้ยผมไม่ได้เล่น
ไม่ได้ผูก
มันมีหลักฐานนะถ่ายเนี่ย
ยิงแป้งใส่เลย
เหลือสาม
โอ้ฝั่งแปลว่าฝั่งที่ฝั่งที่ไม่ผูกเชือกชนะครับ
อ้าวเชือกไหมอ่ะ
ไม่ไม่
อ้าวบอลอยู่ฝั่งเราชนะแล้วไงเดียวกัน
จริงๆมันต้องมีให้ลงน้ำอ่ะ
ไป
ลงน้ำไหม
แต่เราเอาน้ำมาสาดได้ไหม
เฮ้ย
รอซ้ำอย่างเดียวหน้าลง
เอาไหน
ทำโทษอะไรดีล่ะ
ไหนท็อปก็คิดเกมละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเลย ไม่ใช่
เป็นเกมที่เขาแพ้
เพื่อนแป้งพอแล้วมั้ง
มีกระเป๋ามีอะไรเนี่ยนะหรือเปล่าอ่ะ
มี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 รองเท้ามีมีรองเท้ามีรองเท้า
ให้ดูพี่
จริงเด้ จริงเด้
เดี๋ยวกลัวน้ำลึก
ผมจับแน่นนะ
ก็เดี๋ยวผมกลัวจะลงไปด้วยเลย